ช่วงคำถามกวนประสาท ตอนที่
28 พันอะไร มีแต่ความฮา
ก็พันผู้แตกไงโห้ยง่ายมากๆเลยอะ
ถ้าสมมติว่าพระเจ้าตากไปกู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้น
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน
เอ๊ะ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 คำถามนี้คุ้นๆมากเลยอ่ะสงสัยจะต้องไปกู้ในกสิกรใช่ไหมชัวร์เลย <laughs> เอ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยเออ
ผิด
ก็ได้เงินไงหูหูยมันง่ายมากๆซออะไรที่ฝรั่งใช้
ซอเบซอเบ
ผิด
ฝรั่งคอซอก็บดีกึดนัก
ผิด
ไม่รู้แหละยอม
Sorry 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 sorry
ใครเป็นคนทำให้คนดีไม่มีที่อยู่
ผิด
คนดีๆมันไม่ได้มีไว้รัก
ผิด
เออยอมก็ได้สรุปว่ามันคืออะไร
ละลายหมดเลยใจ ละลายหมดเลยใจ เมื่อสิ่งที่ทำ เพื่อเธอไม่เคยมีความหมาย
คนที่เล่นเบสบอลทำไมต้องวิ่งกลับมาบ้านด้วย
ก็ขี้เกียจเดินละมั้ง
ผิด
วิ่ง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 ไป
ผิด
เออไม่รู้แหละยอม
ก็ home run ไง เพราะว่า home เนี่ยมันแปลว่าบ้าน run เนี่ยมันแปลว่าวิ่ง รวมกันเนี่ยก็วิ่งกลับบ้านนะสินะ <laughs> Yellow แปลว่าเหลือง แล้ว6 โมงแปลว่าอะไร
6 o'clock
ผิด
แค่ขอเวลาสักพัก
ผิด
ไม่รู้อีกแล้วโอ้โหยอมก็ได้
6 โมงเย็นนี้
อะไรเอ่ย ที่มันสว่างแล้วก็มืดได้ด้วย
พระอาทิตย์ละมั้ง
ผิด
หรือว่าหิ่งห้อย
ผิด
เออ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 สุดท้ายก็ยอมแล้วคำตอบมันคืออะไรเนี่ย
มันก็คือหลอดไฟไงอ่ะ ฮิฮิฮิ มีวัยรุ่นอยู่5คน คนแรกชื่อ A คนที่2ชื่อ E คนที่3ชื่อ I คนที่4ชื่อ O คนที่5ชื่อ U ไปซื้อข้าว2จานก๋วยเตี๋ยว3จาน แล้วใครเป็นคนจ่าย
เอเลยคนแรกแน่นอน
ผิด
งั้นก็คงเป็น E I O U ละ
ผิด
โอ้ยไม่รู้แล้วยอม
ก็ O ไง เพราะว่า O เป็นคนเลี้ยงอ่ะ โอเลี้ยง เสาอะไรมาจากญี่ปุ่น
ภูเสาไฟฟูจิ
ผิด
เสาญี่ปุ่นมาก
ผิด
เออ กูต้องยอมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็ได้ก็ได้ ยอม
เสาให้ ก่อนตายคุณจะพูดอย่างไร
มันคงไม่พูดละมั้ง ใครตายแล้วจะพูดอะเออ
ผิด
ยังไม่คิด
ผิด
ฉันยอมไม่เธอ ฉันเลยตามสบาย
กา
ยินดีให้เธอรับไป ภูมิใจให้เธอรับฟัง